และแล้ววันนี้ก็มาถึง วันที่แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่คาดคิด ว่ามันจะ มาถึงจนได้ หลังจากที่แพทล่าสุดได้เข้ามา ทำให้ผม ได้ตัดสินใจ ทำบางสิ่งบางอย่างลงไป ซึ่งตอนนี้ตัวผม ก็ยัง รู้สึกอาลัยอาวรณ์ กับสิ่งที่ทำลงไป แต่ผม ไม่มีทางเลือกจริงๆ ลาก่อนดาบอาชูรายากามู เออระดับสูงด้วยนี่หว่า เจ้าช่างเป็นยอดอาชาของข้าเสมอมา แต่บัดนี้ ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องขายเจ้าทิ้ง ลาก่อน เพราะตอนนี้ ข้ามี ดันเดเลียนไอวีใช้แล้ว แต่ถ้าว่าสุดท้ายแล้วนั้น เราก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงความเศร้าโศกที่แท้จริงไปได้ ใช่แล้ว ข้ากำลังหมายถึงการ nerf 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 แต่ถ้าว่าปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปนะครับผม ถ้าหากว่าเราใช้ท่าพวกนี้อย่างระมัดระวัง อย่างใบมีดหมุนเวียนก็ให้เราคิดซะว่า มันไม่สามารถทำให้ศัตรูลอยได้แล้วใน พี วี พี มันคือเป็นจังสีวะสู คันใบมีดหมุนเวียนกู มันใส่ได้คือเก่า บักฮานั่น มันตายแท้ แต่ก็เอาเถอะ ถึงแม้ว่าใบมีดหมุนเวียนจะไม่มี ซี ซี แล้วก็ตาม แต่นั่นก็ทำให้ Original Combo ของผมใช้งานได้อย่างดีขึ้น เหลือเพียงก็แค่ ต้องหัด ฝึก โดยไม่หลงเอามันมาใช้เพื่อเป็นการเปิดก็พอ อืม จะทำเช่นไรดีนะ เด็กหนุ่มผู้นี้มีแววตาที่กล้าแกร่ง แสดงถึงอนาคตไกล และจากที่ข้าดู เขาเองก็น่าจะเป็นนินจาสายหลบเฉดเช่นเดียวกันกับข้า และที่สำคัญตอนนี้เขากำลังลับเขี้ยวเล็บกับข้าด้วย จะปล่อยให้คมดาบของเขาเฉือนข้าแบบถากๆและค่อยตลบหลังกลับ ก็ไม่เลว แต่จากที่ดูแล้วนั้น ศึกครานี้ ข้าเองก็ทะลวงเขาได้ ไม่ได้ง่ายดายนัก ข้าขอโทษด้วย ที่ท่านต้องโดนลูกหลงไปด้วย ท่านกะปิ เขาไม่หลงกลแผนการหลอกล่อของข้า แถมยังสามารถที่จะแปลงเป็นตอไม้หลบได้อีกด้วย เท่าที่ข้าดูแล้วนั้น ศึกครานี้ อาจต้องวัดกัน โดยใช้เวลาอันเนิ่นนาน หากจำเป็นแล้วล่ะก็ ข้าจำเป็นจะต้องใช้ห่วงเวลาแห่งจักรพรรดิไม่ว่ายังไง ข้าจะต้องทำให้ท่าน ตอบโต้ข้าอย่างสุดกำลังทำไมท่านถึงไม่ยอมตายสักที เออนี่สินะ ความรู้สึกของการตีกับพวกสายหลบ ความรู้สึกในการตีไม่เข้ามันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้ ท่านเปิดอชูล่าแล้วสินะ เอาละห้วงเวลาจักรพรรดิโอ้โหชิบหายละ ข้าขอกดยาหน่อยแล้วกัน ข้ากลัวโดนอชูล่าตาย อชูล่าของท่านกับห้วงเวลาจักรพรรดิของข้า ใครจะเหนือกว่ากัน จังหวะนี้ ชิงกัน เพียงชั่วพริบตา ท่านยังไม่ยอม ท่าน ท่าน แม้ว่าเขาจะพ่ายแพ้ แต่เขาเองก็ฉายแววเหนือใคร ข้ารู้สึกยินดียิ่งนักที่ได้ปราบมือกับเขา ตาต่อไปเป็นท่านเองเหรอ ท่านกะปิ เอาชิบหาย ข้าจิ้มไปทางไหนกัน เมื่อกี้นี้ข้าหลงใช้ใบมีดหมุนเวียนโดยข้ายังคงคิดอยู่ว่ามันสามารถทำลอยได้ ข้านี่ช่างอ่อนหัดจริงๆ ข้าช้าไป อันที่จริงแล้วนั้น ชายผู้นี้ก็ไม่ได้มีฝีมือด้อยตรงไหนเลย ตรงไหนเลยไม่ใช่ตรงไหนเลย ด้วยฝีมือของเขา สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ถึงเพียงนี้ ข้ารู้สึกเป็นเกียรติยิ่งนักที่ได้สู้กับเขา นี่ข้าต้องมาสู้กับท่านอีกแล้วเหรอ ท่านนินจาสายหลบเหมือนกันกับข้า แต่ทำไมข้าถึงรู้สึกได้ถึงพละกำลังที่มากขึ้นของข้า ไม่สิ หรือบางทีตัวท่านอาจจะอ่อนแอลง ท่านเปลี่ยนบิวหรือเปล่าหากท่านเปลี่ยนบิวแล้วก็ หากท่านเล่น damage แทนที่จะเล่นสายหลบ ข้าก็จะไม่ยั้งไมตรีกับท่าน และในครานี้ ข้าจะฟันท่านให้ขาดสะบั้นเด็กหนุ่มผู้นี้ ถึงแม้ว่าจะพ่ายแพ้ แต่สายตาของเขาก็ฉายแววเหนือใคร และยามใดก็ตามที่เขาเติบใหญ่ เขาก็คือมังกร หรือพยัคฆ์ดีๆนี่เองอ๋อดูเหมือนว่าได้เวลาที่ข้าจะต้องพาเธอผู้นั้นไปฟาร์มแล้วสินะ ข้าต้องขอลาก่อน เด็กหนุ่มผู้มีแววตาที่แสดงถึงอนาคตอันกล้าวก้าวไกล
ตั้งปุ่ม
ไปซื้อหินมานี่แป๊บ
อะไรเหรอ
หัวแดงไงจะใครล่ะ
ก็อยากมาเอง
ไม่เป็นไร คือจะมาซื้อหินมานีนะเนี่ยฮัลโหล ไม่ได้ โอเคเรียบร้อยป่ะฟาร์ม ครับผมก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับเนี่ยที่ผมจำเป็นจะต้องปิดชื่อตัวนินจาผมเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เผื่อว่าผมจะเอามันไปก่อวินาศกรรมอีกนะครับเนี่ย ส่วนในเรื่องของเกียร์หรือของที่ผมใส่เนี่ย คือจริงๆอันนี้อยากให้ดูมากเลยนะครับแต่ว่ามีเหตุผลบางประการนะครับที่ผมไม่อยากโชว์ใน วิดีโอในคลิปของผมนะครับแต่ว่า ผมจะบอกใบ้ให้แล้วกันนะครับก็ที่จริงไม่ได้ใบ้ก็บอกเลยนะครับก็ของที่ใส่เหมือนคุโนะทุกอย่างนะครับยกเว้น อาวุธอเวกนะครับเป็นดันเดเลียนสี่ขีดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ อาวุธรองก็เป็นอาวุธรองหลบสี่ขีดนะครับในขณะที่คุโนะก็เป็นสามขีดนะครับ ส่วนอาวุธอเวกของคุโนะก็เป็นอเวกเขียวนะครับสามขีด ครับก็ที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังอยากทราบเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้คอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ แปะเอาไว้นะครับเป็นผ่านทาง Video Planner นะครับเนี่ย ครับก็ ขอขอบคุณนะครับที่ รับชมรับฟังนะครับ ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ให้กับวิถีแห่งนินจานะครับถึงแม้ว่าจะ โดนเนิร์ฟมาแค่ไหนก็ตามนะครับเนี่ย มันก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผมสวัสดีครับ
เซตโฮ
เอาเอาตามนั้นนะ
เออ
เรียกชื่อผม
Set Hope อ่ะ Set Hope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  Set
เซต โฮเซตโฮเซตโฮ
สู้
Hope
สู้สู้
เพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไร Set Hope เพื่ออะไร
จะตีแล้วจะตีแล้วจะตีแล้ว
อ่า Set Hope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 
เออ เซต โฮเซต โฮ
เอาไปแล้วนะเว้ยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ยี่สิบสาม
Set Hope Set Hope Set Hope
เซตโฮเซตโฮเซตโฮ
เปอร์เซ็นต์ไปเลยสองสแต็ก
เซตโฮปเอ้ย
เอ้ยเอาว่ะ
เซตโฮป
ว้า
เอ
ผมบอกแล้ว
โอ้
เนี่ยห้าพันห้า
โห
ห้าพันห้าร้อย M อ่ะเซตโฮป
เซตโฮป
โอ้โหแม่งใจมันเต้น
และเอาไอวีไปขายได้สามขีด
บ้าไปแล้วไอวีก็ใช้ดิ สามขีดในครั้งอะเอาไปขายทีนี้
บอกแล้วเซตโฮปมันมีแค่ติดกับไม่ติดเว้ยติดก็ end game
ใช่แล้ว
สบายใจแล้วทีนี้